ที่ห้องผ่าตัดสยามีมีทั้งหมด สาม ชั้น รวมก็ประมาณ หกสิบ กว่าห้องที่เป็นห้องผ่าตัด เปิดใช้งานมา สามสิบสาม ปีไม่เคยที่จะปิดเลยแม้แต่วันเดียว เวลารอไม่ได้มีความสำคัญเป็นหลักทุกนาทีมีความหมาย เราก็ไม่สามารถที่จะหยุดเว้นใดๆได้ ถ้าเราสามารถที่จะเพิ่มจำนวนห้องผ่าตัดได้เนี่ยก็จะสามารถช่วยชีวิตคนได้มากขึ้นด้วยครับ
Bedside Stories ถอดกาวน์เล่าเรื่อง พอดแคสต์เรื่องลึก รอบรั้วศิริราช Presented by คณะแพทยศาสตร์ ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล
ทุกคนคะ พอนึกถึงคำว่าผ่าตัดเนี่ยมันดูร้ายแรง มันดูซีเรียส มันดูน่ากลัวไม่อยากให้เกิดขึ้นใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่พอเราพูดถึงผ่าตัดเนี่ยมันจะเกิดขึ้นไม่กับเราก็กับญาติพี่น้องเรานะคะ แต่วันนี้เราจะพาคุณเนี่ยเข้าไปดูอีกมุมมองหนึ่งคือจากคนที่ผ่าตัดนะคะ พาไปคุยกับอาจารย์ศัลยแพทย์ที่โรงพยาบาลศิริราชกันค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับอาจารย์ชุดวิชัยโตวิไกนะคะ ซึ่งท่านเป็นอาจารย์ศัลยแพทย์ที่นี่แล้วที่สำคัญนะคะ เป็นรองผู้อำนวยการที่ดูแลเกี่ยวกับห้องผ่าตัดโดยเฉพาะแน่นอนสนุกแน่นอนนะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณพรครับ
อาจารย์ขาถามนิดนึงว่าการเป็นคุณหมอในห้องผ่าตัดเนี่ย แล้วมองออกไปนอกห้องผ่าตัดเห็นญาติรอกันอยู่ข้างนอกเนี่ย อาจารย์มีแบบสะเทือนใจบ้างไหมบางทีญาติร้องไห้โวยวายอยู่ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็นผมว่าเป็นสิ่งที่แพทย์หรือว่าศัลยแพทย์นะครับ ควรจะต้องเตรียมตัวแล้วก็รับมือกับเรื่องนี้นะครับเพราะผมเข้าใจเลยเพราะว่าการที่คนหนึ่งต้องเข้ามาผ่าตัดเนี่ยมันกังวลมันหลายเรื่อง
ค่ะ
คราวนี้สิ่งที่ศัลยแพทย์ทำได้ก็คือเราเข้าไปในห้องผ่าตัดเมื่อไหร่ เราก็ต้องเปลี่ยนให้เราเป็นเป็นคนที่มีความ
เหมือนซูเปอร์แมนไหมหมอ
มุ่งมั่นกับงานที่อยู่ที่เกิดขึ้น
คือเหมือนโฟกัสวุบ
โฟกัสกันมากับงานที่เกิดขึ้น บางอย่างเนี่ยจะต้องใช้เวลาในการผ่าตัดจุดเล็กนิดเดียว
ค่ะ
เช่นการต่อเส้นเลือด เอาเส้นเลือดมาต่อกันอะไรเงี้ย ใช้จุดเล็กมาก แต่ว่าเส้นนี้มันสำคัญมากในการที่จะทำให้เขาฟื้นตัวกลับไปสู่สภาพร่างกายที่เหมือนเดิมได้เนี่ย บางทีเวลาผ่านไปเป็นครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งโดยที่ไม่รู้เลยนะครับ
อืมเพราะ
บางคนก็ยืนผ่าตัดกันนานได้ หกชั่วโมง เจ็ดชั่วโมง แปดชั่วโมงก็มี
อ่า อันนี้เป็นคำถามของคนที่ฟังหมอว่าบางทีบางเคสเป็นสิบชั่วโมงก็มีใช่ไหมคะอาจารย์ แล้วคุณหมอระหว่างที่ยืนผ่าตัดเนี่ย คำถามชาวบ้านหนึ่งก็คือว่าเข้าห้องน้ำยังไงคะ อาจารย์ไม่ต้องเข้าห้องน้ำกันบ้างเหรอคะ สิบชั่วโมงนั้นนะคะ
ก็เออนี่เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับ
อ๋อ
บางบางทีเวลาที่เราโฟกัสอะไรมากๆเนี่ยมันความรู้สึกอื่นมันจะหายไปนี่เรื่องที่หนึ่งแต่ว่าก็มีเหมือนกันที่มันจำเป็นจริงๆที่ไม่ไหวแล้วจะต้องเอ่อเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ยก็ต้องอาจจะมีการเบรกบ้างในช่วงเวลาที่จุดที่ไม่สำคัญมากนัก
ค่ะ อ่า
แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเอ่อศัลยแพทย์หลายท่านรวมทั้งตัวผมด้วยถ้าเขาผ่าตัดแล้วเราก็จะอยากทำให้มันเสร็จ
ค่ะ
ข้าวเที่ยงเราก็ ไม่ทาน เพราะว่าเราทำให้
คือพยายามจะไม่หยุดเลยเหรอคะหมอ
เราก็ไปทำให้เสร็จใช่ครับ
ค่ะ
เพราะว่าโดยเฉพาะการผ่าตัดบางอย่างเดี๋ยวผมอาจจะยกตัวอย่างเช่นการผ่าตัดปลูกถ่ายอวัยวะอย่างเงี้ยการที่อวัยวะออกมาจากร่างกายแล้วมันขาดเลือดเนี่ยมันขาดเลือดได้ไม่นาน ดังนั้นเป็นเวลาที่ที่
ค่ะ
timing ที่จำเป็นที่จะต้องรีบอวัยวะนั้นกลับเข้าไปสำหรับผู้ที่จะรับอวัยวะอย่างรวดเร็ว อันนี้เวลารอไม่ได้มีความสำคัญเป็นหลักทุกนาทีมีความหมาย
อืม
อย่างเงี้ยครับเราก็ไม่สามารถที่จะหยุดเว้นใดๆได้ครับ
ค่ะ เข้าใจ คือถ้านึกภาพว่า เออ กำลังผ่าตัดอะไรที่สำคัญอยู่แล้วแบบแป๊บนึงนะ ขอเข้าห้องน้ำก่อนก็ไม่ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยเด็ก เอ่อ เด็กที่เรียนศิลป์อย่างดิฉันจึงไม่สามารถที่จะเรียนวิทย์ได้นะคะ เพราะว่าโฟกัสของคนที่ต้องทำอะไรในอะไรที่มันละเอียดขนาดนั้นเนี่ย น่าจะต้องคนมีสมาธิมากๆจริงๆค่ะคุณหมอ เรากลับมาที่โรงพยาบาลศิริราชนะคะ เขาบอกว่าการผ่าตัดที่เกิดขึ้นหลายๆครั้งที่เคสดังเป็นครั้งแรกเนี่ย เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลศิริราชในประเทศไทยเนี่ย มีเคสอะไรบ้างที่คุณหมอพอจะเล่าได้บ้างคะ
อืมจริงๆมีเยอะมากมายเลยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเราก็เริ่มต้นด้วยการผ่าหน้าท้องแล้วก็เปิดหน้าท้อง ปัจจุบันก็เปลี่ยนไปเป็นการผ่าตัดโดยการส่องกล้องผ่านรูนะครับ เพิ่มขึ้นไปอีกก็มีหุ่นยนต์มาช่วยในการผ่าตัดให้มันแม่นยำมากขึ้นนะครับ ก็
ค่ะ
การใช้หุ่นยนต์มาช่วยผ่าตัดเนี่ยที่ศิริราชก็ทำเป็นที่แรกของประเทศไทย
อืมค่ะ
นะครับ ไม่ว่าจะผ่าตัดต่อมลูกหมาก ผ่าตัดตับอ่อน ผ่าตัดกระเพาะอาหารนะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมก็เราก็เอาหุ่นยนต์เข้ามาใช้ที่ศิริราชก็เป็นที่แรกที่ห้องผ่าตัดสยามินของเรานะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นยังมีการผ่าตัดอย่างที่ผมเกริ่นให้ฟังแล้วว่าการผ่าตัดปลูกถ่ายอวัยวะก็เป็นอันนึงที่ศิริราชของเราเนี่ยก็เป็นที่แรกที่ทำการผ่าตัดปลูกถ่ายตับจากผู้บริจาคที่มีชีวิตจากผู้ใหญ่สู่ผู้ใหญ่
โอ
นะครับแล้วก็เมื่อไม่นานมานี้เราก็ทำการปลูกถ่ายที่มันเคสที่ค่อนข้าง
้
complex มากก็คือปลูกถ่ายหัวใจตับแล้วก็ไตทั้งสามอวัยวะในคนเดียวกัน
ด้วยหมอหนึ่งท่านหรือเปล่าคะคุณหมอ
ในวันนั้นเรามีทีมศัลยแพทย์เรียกว่าทีมเพราะไม่ใช่ศัลยแพทย์คนเดียวเป็นทีมมีสามทีมก็ทีมหัวใจทีมตับแล้วก็ทีมไต
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับนอกนั้นก็ยังมีทีมวิสัญญีแพทย์ที่เขาเรียกว่าหมอดมยาหมอดมยาสลบ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
มีพยาบาลในห้องผ่าตัดอีกหลายชีวิตที่ร่วมด้วยช่วยกันในการผ่าตัดให้ คนไข้คนนั้นได้กลับมาใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไป
อื้อฮือ มันไม่น่าจะง่ายนะคะหมอ อย่างที่หมอบอกว่ามีทีม สาม ทีม ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
หมอทำงานกันยังไงคะวันนั้น
ครับ ก็จริงเคสนี้ก็ถือว่าเป็นเคสที่ complex มากนะครับคนไข้ก็รับการติดต่อส่งตัวมาที่โรงพยาบาลศิริราชโดยเฉพาะเราก็ต้องมีการพูดคุยกันก่อนเพราะว่าเป็นธรรมดาในการที่ทำงานที่มันมีความพิเศษหรือ complex เราต้องมี communication ที่ดีนะครับระยะเวลาในการผ่าตัดเคสที่ complex เคสนี้ถึงสิบสองชั่วโมง
สิบสองชั่วโมงเลยนะคะ
สิบสองชั่วโมง ใช่ไหมครับ เราก็ต้องมีการประสานงานกันว่าทีมไหนจะเริ่มก่อนทีมไหนจะตามมาสลับคิวกันยังไงให้มันเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ ค่ะ ฟังดูเหมือนละครเวทีเลยทุกคนนะคะ คือคิวไหนจะออกเมื่อไหร่ แล้วเธอเดินออกไปสามก้าว หรือฉันจะเดินออกไปต่ออย่างนั้นเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับ
อา ดังนั้นเนี่ย เอ่อ แม้กระทั่งจะคอมเพล็กซ์ขนาดนั้น ปอนว่า สิบสอง ชั่วโมงสำหรับอะไรที่ complex ขนาดนั้นนะปอนว่าไม่นานนะคะหมอใช่ไหมคะ
แต่เชื่อไหมครับว่าเวลาที่เข้าไปอยู่ในห้องผ่าตัด สิบสอง ชั่วโมงมันผ่านไปเร็วมากเพราะเวลาที่เราโฟกัสอะไรอยู่กับสิ่งที่เรา
อืม
พยายามจะทำมันให้ดีที่สุดเนี่ยเวลามันจะผ่านไปอย่างรวดเร็ว
อือหือดังนั้นหลายๆเคสที่คุณหมอพูดมาไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดสองกล้องหรือการผ่าตัดเอ่อเปลี่ยนตับจากคนที่มีชีวิตแบ่งตับออกมาผ่าตับอ่อนหรือผ่าหลายๆอย่างพร้อมกันทั้งหมดทั้งปวงเกิดขึ้นที่อาคารสยามมินใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ที่ห้องผ่าตัดสยามินของเราใช่ครับ
ห้องผ่าตัดสยามมินซึ่งให้คุณหมอเล่าเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้หน่อยเพราะว่าเอ่อน่าจะเป็นที่ที่อยากถ้าเราได้รู้จักมากขึ้นเราจะว้าวว่าคุณหมอ
ครับ ก็อาคารสยามินของศิริราชเนี่ยนะครับก็สร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ
ค่ะ
ก็เปิดใช้มาก็ สามสิบ กว่าปีแล้วที่ห้องผ่าตัดสยามินมีทั้งหมดสามชั้นนะครับสามชั้นรวมก็ประมาณหกสิบกว่าห้องที่เป็นห้องผ่าตัดนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นห้องผ่าตัดที่ขนาดใหญ่มากที่สุดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เปิดใช้งานมาสามสิบสามปีไม่เคยที่จะปิดเลยแม้แต่วันเดียวเพราะว่าห้องผ่าตัดมันเป็นเหมือนหัวใจสำคัญของโรงพยาบาลเนาะเราก็มีคนไข้ที่เข้ามาผ่าตัดทั้งในเวลานอกเวลาราชการวันหยุดเสาร์อาทิตย์เราเปิดทั้งหมด
ค่ะ อืม
ยี่สิบสี่ เจ็ด นะครับ
ค่ะ
ที่สถิติในการผ่าตัดปัจจุบันก็ต่อปีนะครับกว่าหกหมื่น
ค่ะ
รายต่อปีในที่เข้ามาผ่าตัดนะครับเราลองหารออกมาเนี่ยจำนวนวันที่ผ่าตัดแล้วเนี่ยก็อยู่ตกวันหนึ่งก็ประมาณสองร้อยสามสิบกว่ารายต่อวันนะครับ
หก ค่ะ อือหือค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นเป็นห้องผ่าตัดที่ใช้งานได้ค่อนข้างหนักมากแต่จริงๆศิริราชเองมีห้องผ่าตัดอื่นด้วยนอกจากห้องผ่าตัดสยามินเช่นห้องผ่าตัดที่ของทางสูตินรีเวชหรือห้องผ่าตัดอุบัติเหตุแต่ก็เป็นห้องผ่าตัดที่ขนาดย่อมลงไปประมาณสัก
ค่ะ ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการผ่าตัดที่เกิดขึ้นในศิริราชเนี่ยเกิดที่ห้องผ่าตัดสยามินแห่งนี้
อา ค่ะดังนั้นเนี่ยปีหนึ่งนะคะมีคนที่จะต้องเข้าออกให้คุณหมอได้รักษาผ่าตัดกันนะถึง หกหมื่น กว่าคนเลยทีเดียวนะคะดังนั้นเนี่ยการทำงานตลอด สามสิบสาม ปีถ้าตึกเป็นเครื่องจักรก็คือไม่ได้หยุดเลย
ไม่ได้หยุดเลย
กลไกเดินอยู่ตลอดเวลานะคะเอ่อที่นี่ อันนี้ฟันแฟกอีกนิดนึงค่ะคุณหมอแฝดอินจันนี่ก็เกิดที่นี่เหรอคะหมอ
อ้าวมีครับแฝดสยาม
อืม
แฝดสยามที่ มีหัวใจแล้วก็ตับติดกันนะครับ
ค่ะ
ก็ได้รับการผ่าตัดแยกทั้งสองท่านออกจากกันก็สำเร็จที่ห้องผ่าตัดสยามินแห่งนี้เช่นกัน
ค่ะ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเขาบอกว่า เปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่างที่คุณหมอบอกว่าไม่มีวันหยุด จากวันนั้นถึงวันนี้ ถึงล้านรายไหมคุณหมอ
สามสิบสามปีเกินล้านครับ
เกินล้านรายผู้เอ่อผู้ป่วยที่เข้ามารับบริการที่นี่
ครับ
แล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยอะเรามองว่าในห้องผ่าตัดในหนังเราจะเห็นว่าจะมีคนคอยซับเหงื่อ
อ่า
อันนั้นคือ เป็นนักแสดงประกอบหรือว่ามีตัวจริงคะอยู่ในห้องผ่าตัดนะคะอาจารย์
มีมีจริงนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยอยู่ในห้องผ่าตัดเนี่ยนอกจากใส่ชุดธรรมดาแล้วต้องใส่ชุดที่ก็ชุดปราศจากเชื้อเพิ่มขึ้นไป บางทีก็อาจจะมีอากาศร้อนทำให้หมอมีมีเหงื่อออกอะไรอย่างนี้ได้บ้าง
ค่ะ
คราวนี้มือที่ใส่เนี่ยจะใส่ถุงมือที่มันปราศจากเชื้อเพื่อทำการผ่าตัด จะเอามือเนี่ยมาเช็ดเหงื่อตัวเองมาเกาอะไรก็ไม่ได้
อืม
ดังนั้นเนี่ย
ติดเลือดติดอะไรขึ้นมาอย่างนี้ก็ไม่ได้เนาะค่ะ
อ่าไม่ได้ไม่ได้ครับดังนั้นต้องมีคนมาช่วยคอยซับให้ หรือบางทีถ้าเกิด
อ๋อ
มันคันจะเอามาเกาก็ไม่ได้อะไรเงี้ยก็อาจจะต้องมีคนมาช่วยทำให้
ค่ะ แล้วอันนั้นเป็นหนึ่งหน้าที่ที่แยกออกมาเลยไหมคะอาจารย์หรือว่าเป็นคนที่คอยช่วยอาจารย์หยิบของในตำแหน่งเดียวกันคะ
ไม่ครับเขาก็เป็นส่วนใหญ่จะเป็นเจ้าหน้าที่หรือพยาบาล พยาบาลในห้องผ่าตัด ก็เป็นบุคลากรอีกทีมหนึ่งที่ช่วยสนับสนุนศัลยแพทย์ครับเขาก็จะช่วย
อ๋อ
support ตรงนี้ได้ครับ
ค่ะ คุณหมอคะ คุณหมอเป็นอาจารย์ศัลยแพทย์เลยอยากรู้ว่าศัลยแพทย์เนี่ยคือเขามีผ่าตัดเป็นส่วนๆไหมคะ เช่นอาจารย์ถนัดหัวใจอาจารย์ถนัดตับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีกี่แบบบ้างคะศัลยแพทย์
โอ้มีหลากหลายมากมายเลยครับโดยเฉพาะยิ่งที่โรงพยาบาลศิริราชเราเนี่ยก็เป็นถือว่าเป็น tertiary care นะเราก็จะมีแพทย์เฉพาะทาง ซึ่งพอเฉพาะแล้วก็เฉพาะลงไปในแต่ละโรคหรือแต่ละอวัยวะ
อืม
อย่างผมเองเป็นถือว่าเป็นศัลยแพทย์ช่องท้อง
ค่ะ
ก็เฉพาะทางทางด้านผ่าตัดตับตับอ่อนทางเดินน้ำดี แล้วก็ปลูกถ่ายอวัยวะนะครับนอกจากนั้นในช่องท้องก็ยังมีหมอศัลยแพทย์ที่ผ่าตัดทางด้านลำไส้ใหญ่และทวารหนัก
ค่ะ อื
ผ่าตัดกระเพาะอาหารนะครับหรือจะเป็นหมอผ่าตัดที่ผ่าตัดหัวใจและทรวงอกก็เป็นการผ่าตัดหัวใจ
ม ค่ะ ค่ะ
นะครับหรือว่าที่เราอาจจะคุ้นเคยคือศัลยแพทย์ตกแต่งนะแล้วก็ไม่ใช่แค่เสริมสวยอย่างเดียวก็มีการที่จะเสริมสร้างอวัยวะที่มันขาดไปมีการต่อนิ้วที่ขาดออกจากกันจากอุบัติเหตุศัลยแพทย์ตกแต่งก็ดูแลตรงนี้หรือถ้าเป็นคนไข้เด็กก็มีศัลยแพทย์เด็ก
อืม อือฮึ
ที่ชำนาญในการผ่าตัดเด็กไม่ว่าเด็กแรกเกิดตัวเล็กๆอย่างเงี้ยครับก็เป็นศัลยแพทย์เด็กโดยเฉพาะนะครับหรือศัลยแพทย์ที่ดูแลทางด้านทางเดินปัสสาวะอ่าก็มีก็มีเฉพาะเจาะจงลงไปศัลยแพทย์ชำนาญด้านหลอดเลือดนะครับอ่าด้านหลอดเลือดหรือแม้แต่ศัลยแพทย์อุบัติเหตุมันก็มีศาสตร์ที่ไปทางรักษาทางด้านอุบัติเหตุโดยเฉพาะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ ก็คือไม่ได้หมายความว่าเป็นศัลยแพทย์แล้วก็คือผ่าได้ทุกจุด ไม่ใช่ ที่นี่ก็คือมีเฉพาะจุดเลยว่าใคร
<laughs> ในในปัจจุบันใช่
เชี่ยวชาญตรงไหนใช่ไหมคะ
ใช่เพราะปัจจุบันเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
ในอดีตที่ผมพยายามไปอ่านตำรามานะครับอาจารย์แพทย์สมัยก่อนท่านผ่าทั้งตัวจริงๆ
ค่ะ
คือผ่าได้หมดตั้งแต่ศีรษะสมองยันปลายเท้าอะไรเงี้ยแต่พอว่าปัจจุบันเราก็เอาโฟกัสมากขึ้นเราก็
ค่ะ อือฮึ
ลงรายละเอียดในจุดที่เราสนใจจริงๆครับ
อืม
เอ่อนอกจากพอศัลยแพทย์ยังหมายรวมถึงบางทีจะเป็นแพทย์จากสาขาอื่นแต่ว่าต้องมา involve การผ่าตัดแล้วก็บางทีก็เรียกว่าท่านว่าศัลยแพทย์เช่นกันเช่นหมอ ตาจักษุแพทย์แต่ต้องมีการผ่าตัดตาด้วยอย่างเงี้ยครับก็อยู่ในส่วนที่ต้องร่วมกันในห้องผ่าตัดด้วยหรือหมอหูคอจมูกก็ต้องมีการผ่าตัดในส่วนอวัยวะนั้นๆด้วยหรือหมอหมอกระดูกที่เรามักจะเรียกว่าหมอออร์โธปิดิกส์เนี่ยเขาก็เป็นหมอถือว่าเป็นหมอผ่าตัดเช่นกัน
ค่ะ อื
ครับ
ม ดังนั้นคำว่าศัลยะเนี่ยความหมายคือต้องกรีดไหมคะหมอหรือยังไงคะ
ต้องผ่าตัด เมื่อก่อนเนี่ยการผ่าตัดก็คือกรีดให้แผลใหญ่ๆแต่ปัจจุบันการผ่าตัดคือใช้การส่องกล้องผ่าตัดได้นะครับ
ค่ะ อ่า
แผลเราก็จะเล็กลง ไม่จำเป็นต้องมีแผลใหญ่อีกต่อไป เราก็จะเป็นรูเล็กๆที่ส่องกล้องเข้าไปในช่องท้อง
ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะผ่าตัดข้างในใหญ่ได้ แต่รูข้างนอกเล็กเนี่ยครับ
อ่า ค่ะ มีอะไรในห้องผ่าตัดที่ศัลยแพทย์รู้แต่พวกเราไม่รู้ไหมคะมันเคยได้ยินว่าบางท่านเนี่ยผ่าตัดไปเปิดเพลงไปซิมโฟนีออเคสตราอันนี้คือได้ใช่ไหมคะหมอ
ได้ครับมีจริง
อ่า
แล้วก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับรสนิยมของศัลยแพทย์ ว่าอยากจะเปิดเพลงแนวไหน
ค่ะ
ก็มีออเคสตรา
ค่ะ
คลาสสิก อาร์ แอนด์ บี ได้หมดครับ
อาร์ แอนด์ บี ก็ได้ ร็อกก็ยังได้ถ้าคุณหมอถนัดอย่างนี้ใช่ไหมคะหมอ
ร็อกก็ได้ครับเพียงแต่ว่าเอ่อเราก็จะ limit นิดนึงให้เสียงมันอยู่ในใน volume ที่มันเหมาะสมก็เพื่อไม่รบกวนการสื่อสารกันในระหว่างทีม
อ่า นึกภาพเดินผ่านหน้าห้องผ่าตัดแล้วเป็นเสียงแบบ hard metal rock นะคะ คนจะตกใจนิดนึง ต้อง keep เสียง อ่า ให้เหมาะสมนิดนึง ใช่ไหมคะคุณหมอ ห้องผ่าตัดเนี่ยที่ถูกใช้งานหนักมากๆ ต้องถามคุณหมอว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในสภาพไหน
ครับเป็นธรรมดานะครับ วัฏจักรเราก็คือเอ่อเกิดอยู่ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เพราะว่าการที่มันใช้งานอย่างหนักหน่วงมากในระยะเวลา สามสิบสาม ปีที่ผ่านมา มันก็มีการทรุดโทรมไป อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่โรงพยาบาลศิริราชก็เห็นถึงความจำเป็นที่อาจจะต้องมีการปรับปรุงห้องผ่าตัดให้มันหนึ่งก็คือให้มันใหม่ขึ้น
อ่า
ให้มันทันสมัยขึ้น เพื่อรองรับเทคโนโลยีใหม่ๆที่ศิริราชก็พยายามนำมาโดยตลอดนะครับ ถ้าเราสามารถที่จะเพิ่มจำนวนห้องผ่าตัดได้เนี่ยก็จะสามารถช่วยชีวิตคนได้มากขึ้นด้วยครับ
ทีนี้เนี่ยในการอัปเกรดตรงนี้อาจารย์มองว่าจะอัปเกรดไปในทิศทางใดจะเพิ่มปริมาณห้องหรืออะไรยังไงบ้างคะอาจารย์เล่าให้ฟังหน่อย
ทั้งสองทางครับ อย่างที่หนึ่งคือปริมาณห้องเนี่ยเราก็ต้องการจะเพิ่มขึ้น เช่น ฟลอร์หนึ่งปัจจุบันมีอยู่ สิบเจ็ด ห้อง เราก็จะเพิ่มเป็น
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ห้องนะครับ นี่คือในเรื่องของจำนวนห้อง
อืม
เอ่อนอกจากนั้นอีกส่วนหนึ่งคือในเรื่องของ
ค่ะ
facility หรือว่าห้องผ่าตัดเองเนี่ย มีทั้งห้องผ่าตัดที่เป็นห้องผ่าตัดสำหรับผ่าตัดอย่างเดียวธรรมดา ปัจจุบันก็มีห้องผ่าตัดแบบไฮบริด ก็คือนอกจากการผ่าตัดแล้วก็จะมีการใช้เครื่องเอ็กซเรย์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นอกจากผ่าตัดด้วยแผลใหญ่แล้วผ่าตัดผ่านสายสวนเล็กๆที่ต้องใช้เอ็กซเรย์เข้ามาในการไกด์ให้สายสวนเข้าไปอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องเนี่ยก็เป็นความจำเป็น
ค่ะ
เราก็จะมีการปรับปรุงห้องผ่าตัดให้ได้ห้องผ่าตัดที่มีเทคโนโลยีขั้นสูงอย่างนั้นด้วยครับ
คุณหมอคะทีนี้ในการ renovate ที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะเราคนทั่วไปนั่งฟังพอดแคสต์อยู่ก็คิดว่าอันนี้คือจะเป็นโปรเจกต์ภายในหรือว่าเราจะมีส่วนร่วมได้เพราะว่าบางทีหลายๆคนก็ชอบแบบทำบุญกับโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้บอกตรงๆแม่ดิฉันนี่ชอบมากบอกว่านี่ถ้าฉันตายไปนะแล้วก็ <laughs> เพราะว่าที่บ้านไม่มีหลานเลยไงคะแล้วก็บอกว่าเงินที่เหลือนี่เอาไปให้โรงพยาบาลให้หมดเลยนะอ่ะอยากจะถามคุณหมอว่าถ้าคนนอกอยากจะมีส่วนร่วมกับการเรโนเวทครั้งนี้เราทำอะไรได้บ้างคะ
เราก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าการที่เราจะปรับปรุงให้มันมีความทันสมัยและปริมาณจำนวนห้องที่มันมากขึ้น มันก็เป็นธรรมดา มันก็ต้องใช้ทรัพยากรหรือใช้ทุนนะครับ ก็ทางคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลก็ ยินดีที่จะรับความสนับสนุนจากทุกท่านนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ศิริราชมูลนิธินะครับ
ค่ะ อืม เดี๋ยวเราจะมี เอ่อ ข้อมูลให้ในแคปชั่นนะคะ สำหรับ เอ่อ ใครที่อยากจะมีส่วนร่วมกับการ renovate เรียกว่าเป็นห้องผ่าตัดที่ save คนปีละ หกหมื่น คน และ save มาแล้วเป็นล้านคนนะคะ ดังนั้นเนี่ยบอลคิดว่าหลายๆท่านฟังคุณหมอแล้วนะคะ ก็อาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันอยากเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ก็สามารถจะเป็นส่วนหนึ่งได้ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอชุดวิชัยโตวิไกรอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่มาอยู่กับเราแล้วก็มาเปิดโลกภายในห้องผ่าตัดว่าเขาทำอะไรกันบ้าง ขอบคุณอีกครั้งค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
Bedside Stories ถอดกาวน์เล่าเรื่อง พอดแคสต์เรื่องลึก รอบรั้วศิริราช Presented by คณะแพทยศาสตร์ ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล